สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us นะครับ เกม Among Us เป็นเกมจับฆาตกรที่อยู่ในหมู่พวกเรานะครับ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อลืมบอกไป คือตั้งตั้งแต่คลิป เอ่อ เออแบบ Happy Game นะครับ คือจนมาถึงคลิปเนี้ย ก็คืออันนั้นอะที่ผมถ่ายอะเป็นคอมใหม่นะครับ ตอนนี้ พ่อแบบซื้อคอมใหม่มาแล้วนะครับ อ่ะ เฮ้ย ใครเนี่ย เฮ้ยอยากเล่นอะโอ้โหอย่าหลุดได้ไหม อยากเล่น เพราะมันชื่อแบบ มีอีโมจิด้วย หนึ่งสองสี่ ไอ คิว เอ้ย ไอ หนึ่งสองสี่ ไอ คิว เพื่อน เออ สีส้มเนี่ย มี ไอ คิว อยู่แบบ แบบ เยอะมากๆอ่ะ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปุ๊บ ขอแต่งตัวก่อน แต่งตัว แต่งตัว สีน้ำเงิน เป็นยังเป็นตัวอะไรดีอ่ะ เฮ้ ปกติลูกโป่งมันสีอะไรอ่ะ เฮ้ ขอลองเปลี่ยนเป็นสีแดงหน่อย โอ้ คือมันจะเปลี่ยนตามสีของเราครับ ลูกโป่งอ่ะ เช่นผมเอา สีเหลือง นี่ไงลูกโป่งเป็นสีเหลือง สีน้ำเงิน ลูกโป่งเป็นสีน้ำเงิน สุดยอด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ไอ คิว เป็นไงบ้าง ฉลาดไหม ช่วยคิดหน่อยได้ไหม ว่าฉันจะแยกร่างยังไง ถ้าแกไม่มาสอน ถ้าเกิดแกสอนไม่เป็น จะจะฆ่าแกถ้าฉันเป็น impostor ฮ่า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  โอ้ย ห้องนี้เป็นอะไรกับการหลุด มีทำไมมีคนหลุดหลายคนจัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊ เฮ้ย ใครจะได้เป็น impostor โหลดนานจัง อืม โอ้ย โอ้ย รอมา เท่าไหร่แล้วเนี่ย มีคนหลุด เราตอนนี้เราไม่อีกกี่กี่แบบกี่วันแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่เป็นไร เพราะว่าตาแรกก็แบบ แบบต้อง ต้องไม่ใช่ impostor อยู่แล้ว เฮ้ย สีเขียว ไม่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  ไม่สีเขียว quest ห้องไหนบ้าง ห้องอันนี้ ห้องห้องอันนี้เป็นตัวอันตรายเลยครับ เพราะว่ามี quest ที่อยู่ใกล้ท่อหลายอันมาก quest ขึ้นไหม เฮ้ย เอ๊ะ quest ไม่ขึ้นเหรอ หรือว่าเพื่อนแกล้งเรา น่ากลัว ไม่ได้เป็นใช่ไหม อุ้ย นึกว่าตาย ไม่ใช่ตาย นี่เพื่อนก็ยังจะหลุดอีกนะ เจ้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ไอ คิว ช่วยบอกหน่อยได้ไหม เมื่อไหร่คนทำเกมนี้จะแก้บั๊กการหลุดที่ F เยอะมาก yes ใช่ ฮะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เพื่อนบอกชื่อคนหรือเปล่า โอ้ my god โอ้โห งง อืม ใครเป็นคนพูดเป็นคนแรกเนี่ย F ทำไมเพื่อนบอกว่า F แบบ หลายตัวมากอะ เอาบ้างดอเด็กเฉย เฮ้ย ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว มีแต่คนโหวตหลายคนมาก เลย ตอนนี้เวลาเท่า โอ้ หลายวิหลายวิ คนโหวตหลายคนมีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคน โอ้ยหาว อืม เฮ้ย เล่นมาประมาณแบบ ไม่รู้ว่าเออเอาด่าน airship แล้วกัน เออเอาด่านนี้แล้วกันเพราะว่า คือมันหาห้องยากอะ เนี่ย เอาหลายๆห้องหน่อยจะได้แบบผสมปนเปฮ่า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  ฮ่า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  หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ด เอ่อ สีเขียว เฮ้ย เมื่อกี้ fortegreen เหรอ คือผมเหมือนจะเคยบอกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็คือ fortegreen ก็คือเมื่อกี้นี่แหละที่เป็นตัวเขียวๆแล้วชื่ออะไรเอ่ย ความจริงเขาชื่อ fortegreen นะคะถ้าเป็นมุมมองเขา มันแบบ ตลอดเลยแบบ สีเขียวแล้วก็มีชื่อแบบอะไรเอ่ยอยู่ข้างบนตลอดเลยนะ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาทำยังไงอะ เข้ามาแล้วหลุดทำไมเพื่อน โอ้ สีส้ม ทำไมมันมีตัวอยู่ตัวอะไรตรงนี้เดี๋ยว fortegreen เออ อ้าว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นไปหน่อยนะขอขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย แล้วระหว่างนี้ เราก็ อ้าว ทำไมหลุด เฮ้ย อ๋อดีที่ยังมีห้องเดิม โอ้ยทำไมเมื่อกี้หลุด เจ้าของห้องปรับเปลี่ยนอันนี้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอ่อ อ่ะโอ้เด็กแล้ว อ่าอันนี้คือสร้างห้อง Imposter สองคน นี่คือสร้างห้องนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ เราก็จะมาแบบนี้ เป็นเจ้าของห้องนะครับ ก็คือทุกคนเนี่ยจะสามารถเข้ามาได้นะ ถ้าเกิดเราอยากเล่นกับเพื่อน ก็คือให้เพื่อนเนี่ยใส่โค้ดนะครับ V F J Q I F นะครับ ก็คือเอาไปใส่ตรงนี้ เอาไปใส่ตรงนี้นะครับ มันจะมีชื่ออยู่ แล้วก็แบบพิมพ์อะไรไปเลยนะครับ นี่ อันเนี้ยคือยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ อ่ะ ถ้ามันผิดมันก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับ ที่ผมทำไปเมื่อกี้ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการซื้อ accessory ต่างๆนะครับ นี่ อันนี้ด่าน airship ก็คือมีอย่างนี้ อ่า ต้องใช้เงินนะครับ คือแบบเงินจริงๆของเราเนี่ยแหละครับ แต่นี้ผมจะไม่ซื้อนะครับ นี่มีแว่น มีพวกชุดต่างๆนะครับ มีหมวก อันนี้ก็จะเป็นด่าน พอลัส นะครับ ด่าน พอลัส ก็จะมีแบบตามนี้เลยนะครับ เป็นด่านที่อยู่ในแบบดวงจันทร์ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นด่านอันเนี้ย เหมือนเป็นยานสักอย่างนะครับ ยานสอง ยานลำใหญ่ นี่ก็ยังมี มีสัตว์เลี้ยงที่เราต้องซื้อนะครับ ก็คือถ้าเราเริ่มเกมมาเนี่ย เราจะ เราจะยังไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ เพราะว่าต้องซื้อก่อน อันนี้ก็เป็นชุดทั้งหมดนะครับ accessory ที่ต้องซื้อทั้งหมด โอ้โหเยอะมากเลยนะเนี่ย แต่นี่ผมก็จะไม่ซื้อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประกาศนะครับ ดูว่ามีอะไรใหม่บ้าง โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ